สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันพุธที่ 28 มิถุนายน ปี 2566 ค่ะ วันนี้มามี้ก็จะพาทุกคนมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะ จะบอกว่ากลางปีแล้วราคาข้าวเปลือกเจ้าก็ไม่แผ่วจริง ๆ ค่ะ พุ่งขึ้นอีกแล้ววันนี้ก็ขึ้นอีกนะคะ ปรับขึ้นในหลายจังหวัดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีจังหวัดไหน แต่ถ้าทุกคนเปรียบเทียบกันระหว่างข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเนี่ยนะคะ ราคาข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยจะได้รับกระแสนิยมที่ดีนะ ติดต่อกันน่าจะ 5 ปีได้แล้วถ้ามามี้จำไม่ผิดนะคะนะ สำหรับข้าวเปลือกเจ้านะเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยดีกว่านะคะ ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี 2566 ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ 1,200 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดพิจิตร 9,900 บาทถึง 1,200 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 1,300 บาทถึง 1,400 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 10,000 บาท จังหวัดพิษณุโลก 1,200 บาทถึง 1,300 บาท จังหวัดสุโขทัย 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 1,500 บาทถึง 1,600 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานค่ะ 100 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 1,300 บาทถึง 1,400 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 1,200 บาทถึง 1,300 บาท จังหวัดชัยนาท 1,100 บาทถึง 1,700 บาท จังหวัดอุทัยธานี 10,000 บาทถึง 1,200 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ 100 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 1,500 บาทถึง 1,700 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ จากเมื่อวานนะ 200 บาทค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,800 บาทถึง 1,100 บาท จังหวัดลพบุรี 1,200 บาทถึง 1,400 บาท จังหวัดนครนายก 1,500 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 100 บาทค่ะ จังหวัดปทุมธานี 1,100 บาท จังหวัดนครปฐม 1,200 บาทถึง 1,300 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดราชบุรี 1,400 บาทถึง 1,500 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 1,200 บาทถึง 1,300 บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 14,200 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,400 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,200 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,000 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,800 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดยโสธร 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดนครพนม 14,000 บาทถึง 14,900 บาท จังหวัดขอนแก่น 13,700 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดสกลนคร 13,500 บาท ถึง 14,200 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาท ถึง 14,900 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 14,800 บาท ถึง 14,500 บาท จังหวัดหนองคาย 14,000 บาท ถึง 14,300 บาท จังหวัดมุกดาหาร 14,000 บาท ถึง 14,500 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกประทุมธานีนาปรังปี 2566 ค่ะ จังหวัดลพบุรี 1,600 บาท ถึง 11,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 1,800 บาท ถึง 1,900 บาท จังหวัดชัยนาท 11,000 บาท จังหวัดอ่างทอง 1,800 บาท ถึง 1,900 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,100 บาท ถึง 11,300 บาท จังหวัดราชบุรี 11,100 บาท ถึง 11,200 บาท จังหวัดปทุมธานี 11,200 บาท จังหวัดนครนายก 11,300 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 12,700 บาท ถึง 13,300 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,000 บาท ถึง 13,600 บาท จังหวัดสกลนคร 12,600 บาท ถึง 13,000 บาท จังหวัดนครพนม 11,000 บาท ถึง 12,400 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 13,000 บาท ถึง 13,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 11,000 บาท ถึง 11,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 12,500 บาท ถึง 13,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,000 บาท ถึง 13,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 13,600 บาท จังหวัดหนองคาย 13,000 บาท ถึง 13,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 12,500 บาท ถึง 13,000 บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดอุดรธานี 11,400 บาท ถึง 12,500 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 9,500 บาท ถึง 11,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,500 บาท ถึง 9,000 บาท ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรังนะคะปี 2566 ค่ะ เป็นรายการต่อมาเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ จังหวัดสกลนคร 11,250 บาท ถึง 11,900 บาท จังหวัดขอนแก่น 10,000 บาท ถึง 1,100 บาท จังหวัดมหาสารคาม 10,000 บาท ถึง 11,000 บาท จังหวัดหนองคาย 9,000 บาท ถึง 11,000 บาท และจังหวัดลำปาง 12,000 บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ทุกรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี่จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย